สัญญาณของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีทรายหรือว่าสัญญาณใดๆที่จะปรับตัวเข้าไปสู่ EV ได้รวดเร็วขนาดนั้นหรือถ้ามาปรับตัวตอนนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเจ้าแห่งรถ EV แต่อย่างใด
ผลกระทบที่ไทยแลนด์ได้มีมาตรการอุดหนุน EV กันเรื่อยมาเนี่ยยอดขายรถแบรนด์ญี่ปุ่นเขาตกวูบเลย
หาย แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของผมเนี่ยบอกว่าเขามี dealer อยู่4แบรนด์ค่ายญี่ปุ่น2ใน4ในช่วง3เดือนนี้ไม่ออกสักคัน
จะทำให้เขาเชื่อมั่นไปพูดปากเปล่าได้ที่ไหนล่ะคุณพงษ์ปนด
ต้องมีมาตรการไปเสนอเขา ก็มาตรการหนุนรถญี่ปุ่น
หลายบริษัทที่ผลิตรถยนต์สันดาปแล้วบางบริษัทก็ไม่พร้อมค่ะที่จะปรับตัวมาผลิตรถ EV เรียกว่าปรับไม่ทันจีน
ครับแล้วเราดูสัญญาณของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีทรายหรือว่าสัญญาณใดๆที่จะปรับตัวเข้าไปสู่ EV ได้รวดเร็วขนาดนั้นหรือถ้ามาปรับตัวตอนนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเจ้าแห่งรถ EV แต่อย่างใด
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพัฒนาเทคโนโลยีอย่างอื่นในการที่จะใช้ไฮโดรเจนในการที่จะใช้น้ำใช้ส่วนนั้นนะคะซึ่ง EV เนี่ยพอโลกนิยมเขาก็เร่งอยู่นะพามาดูกันหน่อยค่ะผลกระทบที่ไทยแลนด์ได้มีมาตรการอุดหนุน EV กันเรื่อยมาเนี่ยอันนี้เป็นแหล่งข่าวที่เป็น dealer รถญี่ปุ่นรายใหญ่ฐานเศรษฐกิจเนี่ยไปเช็คมาขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อแต่เขาบอกเขากระทบเยอะอันดับแรกยอดขายรถแบรนด์ญี่ปุ่นเขาตกวูบเลย
หาย ครับ
หายเลยนะคะ
จีนมีแต้มต่อเหนือกว่าค่ายรถญี่ปุ่นที่ยังไม่พร้อมผลิต EV รัฐบาลต้องสูญเสียรายได้แบบไปกลับ
ค่ะ
100,000 ล้านบาทอันนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเพราะว่า 100,000 ล้านบาทนี่มาทั้งภาษีมาทั้งการลดภาษีนำเข้าลดภาษีคาร์บอนต่างๆภาษีสรรพสามิตโอ้โหหลายอย่างเราเสียรายได้ไปเยอะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
จ่ายเงินสนับสนุน EV คันละ 150,000 และยังต้องขาดรายได้ด้านการจัดเก็บภาษีแบบดั้งเดิมหายไป 100,000 ล้านบาท
นี่แหละ ใช่ ค่ะ
EV ไม่ได้เข้ามาทำตลาดรถยนต์ขยายตัวแต่ว่าเป็นส่วนเขาเรียกว่าส่วนแบ่งการตลาดจากค่ายอื่น
ผลกระทบที่เกิดขึ้นจีนเนี่ยทำตลาด EV นะเขาบอกว่าโอ้โหได้เปรียบญี่ปุ่นเยอะเลยนะไม่เสียภาษีนำเข้าตามกรอบ FTA ไงอย่างที่บอกไปแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของเนี่ยแหละที่เป็นข้อตกลงจีนอาเซียนอยู่แล้วเดิมที่ไม่ต้องเสียนะ
ครับ ครับ
0% นะแล้วก็ยังจะ plus ขึ้นมากับมาตรการ EV ทั้ง 3.0 แล้วก็ 3.5 ที่จะออกมานี่อีกนะคะนโยบายนี้เขาบอกเลยว่า
โอ้โห
เป็นเหมือนการบิดเบือนตลาดสร้างดีมานเทียมขึ้นมา
ครับ
แล้วก็กระทบค่ะเขามองไกลนะไม่ได้มองแค่เฉพาะภาคธุรกิจของเขาเขาบอกแบบนี้เนี่ยกระทบกับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนะกระทบเศรษฐกิจไทยในระยะยาวด้วยนะแล้ว
ครับ
dealer ขายรถญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณพงษ์ปนดบอก
ครับ
หลายค่ายปลดป้ายญี่ปุ่นลงแล้วค่ะ
ครับ
ย้ายไปขาย EV จีนกันแล้วค่ะ
ก็แหล่งข่าวบอกว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือของผมเนี่ยบอกว่าเขามี dealer อยู่4แบรนด์ค่ายญี่ปุ่น2ใน4ในช่วง3เดือนนี้ไม่ออกสักคัน ถึงขั้นต้องไปจองสิทธิ์ในการเปิดโชว์รูมของค่ายจีน
จริง เออนั่นแหละ
เพราะไม่ไหวแล้วและในขณะเดียวกัน รถจะเอาไปไว้ไหน ตลาดรถมือสองก็ล้นอีกคราวนี้เพราะว่ารถถูกสต็อกเอาไว้แล้ว
อืมอืม
ก็ต้องอาจจะต้องมีการขาย
ค่ะ
ทำให้ตลาดรถมือสองก็พังคือเอาง่ายๆว่ามันเป็นโดมิโนไปเป็นทีละส่วนเรามาดูข้อเรียกร้องจากค่ายรถญี่ปุ่นกันหน่อยอยากให้สิทธิประโยชน์เท่าเทียมเหมือนกันอยากให้สนับสนุนอย่างมีข้อจำกัดสนับสนุนค่ายรถจีนเนี่ยจำกัดหน่อยอย่าไปเยอะเกินไป
ใช่ ใช่ อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอและเช่นเนี่ยยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล
ยกเว้น เอาแค่นิติบุคคลพอแล้วบุคคลไม่ต้องหรอก
พอแล้วไอ้
ครับ
3.5 3.0 อะไรที่ผ่านมาเนี่ยไม่ต้องมีแล้วนี่ไง ไม่ควรมีมาตรการ EV 3.5 แล้ว
ควรพอได้แล้วแต่มีไปแล้วไง
ไปแล้วใช่เคาะกันออกมาแล้วนะคะนี่คือผลกระทบและยังไม่พอค่ะคือแหล่งข่าวที่เป็นผู้บริหารนะคะเปิดเผยชื่อไม่ได้ฐานเศรษฐกิจเราไปตรวจสอบมาซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะของบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นรายหนึ่งนะคะเขาบอกแบบนี้เลยว่า
<laughs> ครับ
อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า2ล้านล้านบาทต่อปีนะ
11% ของ GDP เลย
ใช่เนี่ยภาคอุตสาหกรรมการผลิตแล้วก็มี supply chain เนี่ยมากมายนะญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงหลักปักฐานในไทยเกิน50ปี1ชั่วอายุคนนะ
ครับ
แรงงานรวมของเขาเนี่ยทั้งระบบเนี่ยเกือบ1ล้านคนนะตอนนี้บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจึงอยากให้รัฐบาลพิจารณามาตรการสนับสนุนบ้าง
เหมือนแหล่งข่าวท่านนี้กำลังจะบอกรัฐบาลคุณเศรษฐาว่าคิดดีๆต่อจากนี้จะดำเนินการมาตรการอะไรเพราะว่าจริงๆบริษัทในประเทศไทยเราเนี่ยถ้าไปดูฝั่ง EEC ฝั่งอมตะพวกนี้เขาผลิตชิ้นส่วนให้กับยานยนต์เยอะมากๆแล้วคนเหล่านี้คือการจ้างงานทั้งนั้นและในอนาคตคือมีการลงทุนเครื่องจักรอะไรไปแล้วถ้าจะปรับจะเปลี่ยนไม่ใช่เรื่องง่ายต้องดูแลกลุ่มนี้ด้วยรัฐสูญเสียอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่
ค่ะ
รัฐสูญเสียไปครับ
กรมสรรพสามิตได้ให้มานะคะ ตั้งแต่อันนี้ย้อนไปนะ EV 3.0 นะปี 65 เนี่ยค่ะจ่ายอุดหนุนกันไปประมาณ 3,900 ล้านบาท 66 เนี่ยอีกประมาณ 4,000 ล้านบาทนะคะอุดหนุนรถเนี่ยประมาณ
ครับ
74,000 คัน 67 ของงบมาแล้วสรรพสามิตของงบมาแล้วนะคะ 17,000 ล้านบาทและเดี๋ยวปี 68 เนี่ยก็จะมีไว้ให้ใช้อีกก่อนนะจากขอไว้เดิมกรอบเดิมที่เคยขอยาวมาตั้งแต่ยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะ 40,000 ล้านใช้ยาวไปถึงปี 68 ก็จะเหลืออีก 20,000 ล้านบาทที่จะมาอุดหนุนรถ EV แต่อย่างที่บอกนะคะเสียไปเสียกลับเสียหลายๆด้านรวมๆกันเนี่ยเป็นหลักแสนล้านที่รัฐบาลเสียไป EV 3.5 ที่จ่อจะออกมาใช้ตั้งแต่ปี 67 จนถึง 70 พามาย้อนดูกันหน่อยค่ะคุณพงษ์ปนด
ว่ามติเนี่ยมีการสนับสนุน EV ในมาตรการ EV 3.5 ยังไงบ้างรถยนต์ไฟฟ้าถ้าราคาไม่เกิน2ล้านบาทเนี่ยลดภาษีนำเข้าไม่เกิน 40% ในช่วง2ปีแรกก็คือปีหน้ากับปีถัดไปเนี่ยนำเข้าจะลดภาษีเลย
ค่ะ
ลดภาษีสรรพสามิตอีกจาก 2% จาก 8% เหลือ 2% รถยนต์ไฟฟ้าถ้าราคาอยู่ที่2ถึง7ล้านบาทอันนี้7ล้านบาทนี่เป็นเขาเรียก
ใช่
Luxury Car แล้วนะ
ใช่
ภาษีสรรพสามิตเนี่ย 2% เลยแต่ไม่ได้เงินอุดหนุนนะ
อือหือ
ก็แหมราคาต้องเท่านี้ไม่ต้องอุดหนุนแล้วเรามาช่วยคันเล็กดีกว่านะครับอันนี้เป็นมติของ BOI นะครับ
อันนี้เป็นมติบอร์ด EV ใช่บอร์ด EV 1 พฤศจิกายน 66 นะคะ BOI ก็เปิดเผยออกมา นอกเหนือจากนั้นนะคะก็พามาดูค่ะรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่บอกนะคะราคาไม่เกิน2ล้านบาทแบตเตอรี่เนี่ย50กิโลวัตต์อาวค่ะได้เงินอุดหนุน 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อคัน
ครับ
อันเนี้ยโหดขึ้นกว่า EV 3.0 อันนั้นให้ 150,000 อันนี้เหลือไม่เกินแสนนะคะ
ครับ หดลงไปนะครับ
ใช่แต่ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยต่ำกว่า50กิโลวัตต์อาวค่ะเงินอุดหนุนจะอยู่ที่ไม่เกิน 50,000 บาทต่อคัน
ถ้าเป็นกระบะก็แบตเตอรี่ไม่เกิน50กิโลวัตต์อาวก็จะได้อุดหนุน 50,000 ถึง 100,000 บาทต่อคันเหมือนกันนะครับรถจักรยานไฟฟ้าถ้าราคาไม่เกิน 150,000 นะครับแบตเตอรี่ตั้งแต่3กิโลวัตต์อาวเนี่ยก็ได้รับเงินอุดหนุน 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อคันอันนี้คือทั้ง3ส่วนเฉพาะส่วนที่ผลิตในประเทศไทยนะครับเทียบให้ดู 3.0 กับ 3.5 ต่างกันอย่างไรนะครับถ้าราคาไม่เกิน2ล้านบาทเอาแบตเตอรี่
ค่ะ
10-30 ก่อนเงินอุดหนุนตอนแรกใน 70,000 บาท 3.5 เนี่ยแบตเตอรี่50กิโลวัตต์อาวจะขึ้นมาเป็นจะลดเหลือ 20,000 ถึง 50,000 บาท
ใช่
แบตเตอรี่ถ้าเกินอันเดิมเนี่ย 3.0 เนี่ยถ้าแบตเตอรี่ลดราคาไม่เกิน2ล้านบาท30กิโลวัตต์อาวขึ้นไปก็ได้รับสนับสนุน 150,000 ใช่ไหมครับ
ที่เราบอกไป
แต่ปัจจุบันถ้าตั้งแต่50กิโลวัตต์อาวไม่เกินแสน ดังนั้นก็ดูเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยเพราะปัจจุบันแบตเตอรี่มันขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่
นี่ก็เป็นในส่วนของรถที่ใช้งานถ้าเป็นรถกระบะก็ตามข้างล่างนี้เลย
ของเดิมเนี่ยอุดหนุน 150,000 ต่อคันค่ะของใหม่ไม่เกิน 100,000 นะคะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเดิมเนี่ย 18,000 บาทต่อคันของใหม่ไม่เกิน 10,000 ถึงแม้ว่า EV 3.5 จะอุดหนุนน้อยลงแต่อย่าลืมว่าเป็นการอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มาตั้งแต่ EV 3.0 เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดกำลังซื้อเกิดความนิยมที่คนเนี่ยจะหันไปตัดสินใจเลือกซื้อรถ EV มากกว่าได้ทั้งเงินสนับสนุนนะคะแล้วก็ความนิยมในปัจจุบันทางด้านของ
ครับ
BOI ค่ะก็คือเลขาธิการ BOI นะคะคุณนฤทธิ์เทิดเสถียรศักดิ์ก็บอกว่านายกจะไปพบหารือกับบริษัทชั้นนำเพื่ออะไร สร้างความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไทยยังคงให้ความสำคัญในการลงทุนของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นพร้อมจะสนับสนุนให้ใช้ไทยนะคะเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ของภูมิภาค
ครับ
ต่อไปที่นี้จะทำให้เขาเชื่อมั่นไปพูดปากเปล่าได้ที่ไหนและคุณพงษ์ปนด
ต้องมีมาตรการไปเสนอเขา ก็มาตรการหนุนรถญี่ปุ่นเนี่ยที่เราเตรียมไป
แหล่งข่าวกล่าวว่านะ
แหล่งข่าวกล่าวว่าอ๋อโอเคครับ
เราเช็คมา
ก็ คือเราก็ต้องเตรียมมาตรการไปยื่นหมูยื่นแมวกันก็บอกว่า
ค่ะ
จะมีการเขาเรียกว่ามาตรการใหม่ที่เราจะออกมาช่วยเรื่องของรถญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ เราจะมีการครอบคลุมกิจการเดิมๆแล้วก็มีการลงทุนใหม่ๆที่เกิดขึ้น
นักลงทุนใหม่เราก็ดูแลนักลงทุนเดิมก็ดูแล
ครับ
นะ
รองรับการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไปสู่สมัยใหม่สันดาปภายในไฮบริดเปลี่ยนเป็น Plug-in Hybrid ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล3ปีในวงเงิน 50% ของวงเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติหรือว่าหุ่นยนต์
ค่ะ
ยกเว้นภาษีนิติบุคคล 100% ของวงเงินลงทุนในกรณีเครื่องจักรเนี่ยในระบบอัตโนมัติ มีในใช้เขาเรียกว่าใช้เครื่องจักร AI ระบบอัตโนมัติในประเทศสัดส่วนเขาเรียกว่า
อืม
local content เนี่ย 30%
อืม
อันนี้จะลดให้ 100% เลยนะครับ แล้วก็
ใช่
ยื่นขอรองรับการส่งเสริมได้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป
ภายในปี 67 ด้วย
ครับ
ตั้งแต่ปีหน้าแล้วก็ต้องจบภายในปี 67 ด้วย ก็จะได้รับมาตรการดังกล่าวเนี่ยนะคะ เมื่อมีมาตรการแบบนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องมาดูกันละค่ะว่าแล้วจะดึงเม็ดเงินลงทุนจากญี่ปุ่นกลับมาสู่ไทยได้มากน้อยแค่ไหน